สวัสดีนะครับ วันนี้ได้เตรียม เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการมาช่วยงานทางวัด เกี่ยวกับการ แก้ไขนะครับ ระบบหอกระจายข่าว หรือว่าเสียงตามสายนั่นแหละ ก็ได้เอานั่งร้านมาจำนวน2ชุดนะครับ พร้อมครับ สายไฟ คดนี่ก็ ซื้อมาในราคา 1,800 บาทนะครับ แต่นี่จะเป็นตัวเก่า อันนี้เป็นตัวใหม่แต่มันเป็น สายไฟที่มีลวด1เซนนะครับ ไม่เหมือนสายไฟพวกอื่นๆนะครับพวกอื่นจะมีลวดหลาย ประมาณ7เซนนะครับภายในของมัน แต่ว่ารุ่นนี้มันจะมี ลวดทองแดงแค่1เส้นนะครับฝั่งละ1เส้นนั่นแหละ ก็จะมีสายยึด นะครับก็คือสถานที่ตรงนี้นะครับนี่จะมีดอก เรียกว่าดอกฮอนนะครับดอกฮอนจำนวน2ดอก ซึ่งปกติการเดินก็ เดินสายไฟไปจำนวน1สาย นะครับเดิน1สายแต่ว่าฮอน2ดอก ดอกหนึ่งก็จะมี ตัวลำโพงของมันจำนวน4 2ตัวก็จะเป็น8มาติดตามชมตอนต่อไปนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ มาตั้งนั่งร้านก่อน ตั้งนั่งร้านก็ตั้ง2ชั้นนะครับ ว่าตรงซุ้มประตูมันก็สูงพอสมควร จากพื้นขึ้นไปก็ หลายเมตรนะครับ คือไม่ต่ำกว่า6 เมตรนะครับ 6-7 เมตรประมาณนี้แหละ คือเขาเช็คความสูง สามารถทำให้รถ พวกรถบัสรถอะไรเข้าได้นะครับคือทำให้มันสูงไว้ก่อน ถ้าทำต่ำมัน เวลารถสูงๆเข้ามามันก็เข้าไม่ได้ ตรงซุ้มประตูวัดเขาก็เลยต้องทำให้มันสูง ที่นี่การติดฮอนนะครับการติดฮอนที่เพื่อหอกระจายข่าวของวัด ก็ติดตรงซุ้มประตูนะครับ ฝั่งละ1ดอกนะครับ ซ้าย1ดอกขวา1ดอก ในแต่ละดอกนะครับมันจะมีตัวในของมัน จำนวน4ตัว ทีนี้การต่อมันจะมีการต่อแบบขนาน แล้วก็การต่อแบบอนุกรม นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมา อธิบายให้พี่น้องนะครับหลายคน บางคนอาจจะเล่นเครื่องเสียง นะครับการต่อลำโพง หรือว่าต่อเครื่องเสียงแบบไหนนะครับเครื่องเสียงมันจะดังดี ขยายมันจะทำงานไม่นัก ถ้าเราต่อไม่ถูกมันก็ดังเหมือนกันครับแต่ว่า เครื่องขยายมันอาจจะร้อนเร็ว ถึงมันจะมีพัดลมในตัวมันก็ร้อน แต่ถ้าเราต่อถูกวิธี เครื่องขยายมันก็ไม่ร้อนฮอนก็ไม่ขาด นะครับแต่ถ้าหากต่อไม่ถูกวิธี หนึ่งคือต้องเร่งเสียงให้ดังกว่าเก่าให้แรงกว่าเก่านะครับเร่งวอลลุ่มนะครับ ถ้าหากถูกวิธีนะครับสมมุติว่าเราเร่ง วอลลุ่มประมาณสัก เลข3ประมาณนี้นะครับ เสียงก็จะดังแรง แต่ถ้าต่อไม่ถูก เสียงมันดังค่อยเราก็จะเร่งไปประมาณเลข4เลข5ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเรายิ่งเร่งแรง เครื่องขยายมันก็ทำงานหนักเครื่องมันก็ร้อน แต่ถ้าเรารู้จักจูนเนี่ยมันถูกทางระหว่าง ดอกลำโพงหรือว่าดอกฮอน นะครับที่มันเชื่อมโยงกับ เครื่องขยายเสียง นะครับก็ทำให้เครื่องมันไม่ร้อน คือมันขับเสียงได้แบบสบายๆครับเครื่องมันไม่ร้อน ถ้าต่อถูก นะครับเพราะว่าการต่อ มันก็จะมีการต่อแบบขนานนะครับการต่อแบบอนุกรม ก็ไม่ทราบว่าพูดถูกไหมนะครับถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยนะครับสำหรับ พี่น้องบางคนที่เขาเรียนมาในด้านเทคนิค อาจจะมีความรู้นะครับในเรื่องระบบไฟ ส่วนผมก็ไม่ได้เรียนมานะครับแต่อาศัยประสบการณ์ ที่เคย เล่นเครื่องเสียงมาก่อน นะครับอาจจะรู้นู่นนี่นั่นบ้าง นะครับอาจจะ50-50แต่ว่าก็ ใช้ได้นะครับ ว่าเท่าที่เคยมีเครื่องเสียงมาหรือว่า ช่วยเหลืองานส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องขยายเสียงของหมู่บ้าน นะครับของโรงเรียนของวัด ตรงไหนพอช่วยได้ผมก็ไปช่วยนะครับแต่ผมไม่ได้เรียนนะครับบอกก่อนว่าผมไม่ได้เรียน ในเรื่องระบบเทคนิค หรือว่าอิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับ แต่ก็อาศัยด้วยประสบการณ์ที่เคย ประสบมาด้วยตัวเองนะครับว่าต้องแก้ไขแบบไหน แล้วก็ขออาศัย การหัดยิบหัดทำ เพื่อให้ได้ความรู้ตรงนั้นมา การตั้งนั่งร้านก็ ขึ้นทั้งบนนะครับหนึ่งคน แล้วก็คนคอยส่งวัสดุอุปกรณ์ คือตั้งนั่งร้านอันดับแรกนะครับ จะรื้อเอาสายไฟหรือว่าสายลำโพงตัวนี้ออกก่อน เพราะว่าตัวเก่าที่ ได้เดินมานะครับเดินมาเพียงสายไฟสายเดียว เดินมาจากเครื่องขยายเสียงกลับมาสายเดียว แล้วก็มาพ่วงสองดอก ทำให้การเปิดเสียงนะครับมันไม่ดัง ว่าสายไฟมันมาน้อยมาเส้นเดียว เราจะต้องเดินเป็น ดอกละ1สาย เพื่อให้เสียงมันออกมาเต็มที่ แต่เดินสายเดียวมัน เหมือนกับเราใช้น้ำประปาครับหากเราใช้ ท่อประปา4หุ่น แต่มี4หุ่นหรือว่า6หุ่นนะครับถ้าหากมีครัวเรือนที่ อยู่ทางปลายท่อครับประมาณสัก 4-5 ครัวเรือน การใช้น้ำประปามันก็ น้ำก็ไหลไม่ทัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเดินสายไฟมาสายเดียว แต่ฮอน2ดอกมันจะมีตัวในมันนะครับจำนวน8ดอก มีตัวใหญ่2ตัวนะครับ แต่ละตัวจะมีดอกฮอนภายใน ตัวละ4ดอก มันก็เลยต้องใช้ระบบ แย่งไฟกันนะครับไฟมันออกมาไม่เต็มที่ ก็เลยต้องมารื้อตัวเก่าทิ้งหมดพอดีไปซื้อสายไฟมาใหม่ ที่รีวิวให้พี่น้องดูนะครับ ในราคา 1,800 บาท โคตรหนึ่งก็100 เมตรนะครับ100 เมตรก็ถือว่ายาวพอสมควร แต่ว่าการเดินตรงนี้มันก็ไม่ถึง100 เมตรนะครับ อาจจะอยู่ประมาณสัก30 เมตร40ประมาณ30กว่าๆเลยครับก็กะเอา นะครับจากดอกฮอนไปถึง กุฏินะครับที่วางเครื่องขยายเสียง นะครับนี่คือจะเดินมาใส่เสาไฟต้นนี้นะครับ เดินจากซุ้มประตู มาโยงใส่เสาไฟต้นนี้ ซึ่งมีสายเก่านี่ครับคือสายเก่าได้ปล่อยลงมาแล้ว ก็คือจะเอาตัวนี้ออก เพื่อเอาสายใหม่ขึ้นไปแทน ว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนใหม่พร้อมกัน ถ้าจะเปลี่ยนใหม่เส้นหนึ่งเก่าเส้นหนึ่ง มันก็ไม่ balance กันนะครับ ก็เลยกระเทินเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนพร้อมๆกันไปเลย ใช้สายใหม่ทั้งคู่ไปเลย เวลาเสียก็เสียพร้อมกัน ไม่ต้องไปรอเปลี่ยนทีละตัว นี่ครับสังเกตสายไฟที่มันเหลือนะครับหลังจากที่ได้เดินไปแล้วไปกลับนะครับเท่าก็2เที่ยวแหละ เท่าก็เดิน2เซน หลังจากที่ได้ต่อนะครับได้ต่อบริเวณ ซุ้มประตูหรือว่าบริเวณดอกฮอนต่อเซต ต่อไปก็จะเป็นการดึงสายนะครับดึงสายไฟดึงสายฮอนนั่นแหละ ก็คือมันจะมีเล็กนะครับมีเล็กติดอยู่กับต้นเสา ก็ยกสายตัวนี้มาใส่บนใส่ล่าง ใส่บนใส่ล่างก็ดึงหนึ่งคน คนคอยมัดอีกหนึ่งคน ก็คือดึงเหมือนเราดึงไฟเข้าบ้านเนี่ยนะครับเหมือนกันเหมือนดึงสายเมน ว่าถ้าเราไม่ดึงถ้าให้คนทั้งบนดึงมันก็ไม่ตึง ต้องอาศัยคนข้างล่างนะครับเป็นคนดึง คนข้างบน หรือว่าคนด้านบนเป็นคนมัดสายไฟ เพื่อไม่ให้มันถอยกลับ ดึงก็ดึงให้ตึงครับสายพวกนี้มันไม่ขาด เพราะว่ามันจะมีลวด ภายในนะครับหนึ่งเส้น เป็นลวดสีขาวนะครับลวดเหนียว ไว้สำหรับดึงสายไฟ ไม่เหมือนกับสายเมนสายสีฟ้า สมัยก่อนนะครับจะมีลวดหนึ่งเส้น เวลาดึงแรงลวดขาดนะครับขาดใน เวลาขาดในก็ เช็คยากครับหายาก ถ้าเราดึงเซตมันขาดนะว่าแก้ไขลำบากเลยครับไม่รู้จะไปแก้ไขแบบไหน ก็จำเป็นจะต้อง ใช้นางรานในการปาดสายไฟเช็คไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย นะครับคือสายไฟพวกนั้นมัน ทุกวันนี้เขาเลิกใช้กันนะครับสายแบบเก่าสายสีฟ้า สายเมนนะครับแบบเก่า เขาหันมาใช้ สายไฟสีดำนะครับที่มีลวดทางใน7 เส้น เป็นสายไฟมาตรฐานดึงไม่ค่อยขาดครับพวกนี้ทนมาก เราสามารถดึงให้มันตึงได้ ไม่ต้องกลัวขาด นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ดึงครับเพียงแต่ว่ายกขึ้นให้มันคล่องเอาไว้ก่อน คือมัดล็อกๆพอมันอยู่ก่อน ส่วนการดึงจะไปดึงฝั่งทางนู้น นะครับนี่คือดึงมาดึงอีกด้านหนึ่ง ฝั่งทางนู้นจะเป็นซุ้มประตูนะครับฝั่งทางนู้น แล้วก็เดินจากซุ้มประตูมาเสาไฟ ฟ้าเลยครับ เดินออกจากเสาไฟฟ้า เพื่อมายังกุฏินะครับที่ เป็นห้องเก็บเครื่อง พวกเครื่องอัฐบริขารต่างๆนะครับของวัด ตอนนี้กำลังไล่สายนะครับเพราะมันจะต้องมีสายบนสายล่าง เราจะต้องแยกสาย สายไฟมันจะได้ไม่พันกัน แต่ถ้าเรา ไม่เช็คสายไม่ไล่สาย เผลอๆไปดึงสายหนึ่งสายไหนก่อน สายไฟมันก็จะพันกัน เราต้องเช็คให้มัน เป็นเส้นใครเส้นมันนะครับเวลาดึงมันก็อยู่ใครอยู่มัน จะได้ไม่พันกัน สังเกตง่ายๆนะครับนี่ ตอนนี้ก็กำลังดึง เพื่อให้คนอยู่ตรงเสาได้มัด การมัดก็คือมัดตัวสายที่อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ ส่วนสายฝั่งที่เราดึงเนี่ยไม่จำเป็นเท่าไรดอก นะครับเมื่อเซตตรงนั้น ก็ทำการย้ายนั่งร้านมาตรงนี้ ว่าตรงนี้จะเป็นต้นไม้นะครับเราจะเอาสายไฟพาดไปบนต้นไม้ นะครับไปลอดบนต้นไม้มันเป็นต้นมะขาม มะขามใหญ่เลยนะครับ สายไฟเราจะต้องเอาพาดบนต้นมะขาม นะครับเพราะว่าเราต้องใช้นั่งร้านจะเป็นตัวช่วย ในการเดินสายไฟรอบนอก เมื่อเดินเสร็จนะครับเราก็มาเช็คตรงเครื่องขยายเสียง ในการตัดสายไฟปอกสายไฟ นะครับเพื่อจะได้ เสียบตรงเต้าของเครื่องขยายเสียง แล้วก็เป็นการ ทดลองเปิดเสียง นะครับจะมาติดตามชมตอนจบนะครับขอบคุณ ที่ เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอขอบคุณสวัสดีครับผม
อ๋อ
ผู้ใหญ่ถึงเองมาปั่นหัวให้นี่
นี่
สมัยนั้นแกยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หรอก
อ๋อ โอ้ยตัวนี้มันกระกากเลยพันวัดตัวนี้ มันคับห้องโดยเฉพาะเนาะ
ให้เขารู้วันพระวันเจ้าเบิ่งว่าเรา
แม่ถูกต้องครับ
นี่เงียบกริบอยู่
แม่ช่วยกันช่วยกันครับถูกต้องแล้วคุณยายคิดถูกต้องแล้วครับ
วันพระวัด
อยู่นู่นมันจะนี่อยู่ข้างในนู่นจะนี่
อยู่นะ
หายนี่
อยู่นู่นหายไปแต่เลย
หายเลยทำไมเอามาไว้นี่
ไฟไม่ค่อยขึ้น
อันนั้นเร่งแรงไม่หลับ
ยังไม่แรงเท่าไหร่
นู่นนะไอ้ตัวนู่นนะ
นี่ยังไม่ค่อย
มันต้องเสริมต้องมาโอ้นี่ก็เหลือเฟือเลยพริกแค่2-3 เม็ดยังดังสักนี่
หรือแต่มันถึง
โอ้มันก็กากคนนี้ได้แก่
หรือแต่มันจึงแดงกันนั่นแหละ
มันเร่งตัวนั้นช่วยทีนิดนึง